สวัสดีย่ำตะเศ้าอีกคือเก่าพี่นอ้องพอกันกับบรรยากาศฝนตกเด้อพี่น้องมานนี้ฝนล,ลงยางนักเลยพอากันวันที่สิบสองกันย่าพี่น้องปีหกหาเป็นเหมือนที่ฝนล,ลงน้อยางนักแต่คนสองปลากับแยเกศกับเขาปลาคือเก่าล่ะพี่น้องแต่สวัสดีทุกคนทุกท่านละพี่น้องทัางพี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศปลาลุนพาฝนน้ลลำกันพี่น้องมานนี้สี่ใดสีมันบ่ อ๋อบรรยากาศน้ำแตกโขกแตกปลาเด้อพี่น้องมาเนี้ตกนักที่สุดในี่รอปีลีมาเนี้พี่น้องการเดินทางเข้าป่ามาเนี้กระจักสิได้สิมนันหรือบอพ,อ,อพี่น้องอาการลุนน้ากันเด้อพี่น้องก่อกันฝนตกๆทำได้บ่ราะอะไรเกติทำไมคะเราไม่ไม่ไหลเร่องคุณน้องขนาดอยู่ทั้งโขกทั้งปลาเด้อพี่น้องนี่ โขกเครื่องปลาก็ยังหลากอยู่หนามก็ได้ตกแห้งคากอีหลีคางมันคางมันามไดอยู่ก็อะเราลุนน้ำกันพี่น้องมานน่พาฝนฝนตกๆนี่แหละ ออกแหลกแหกมันทาผพ้าหยุฝนพี่น้องมือง่อนี้ยให้สวัสดีเลยบ่รรมื่อนี้เก็บเพ็ดก่อนคอยสวัสดีเอาเก็บเพ็ดแล้วสวัสดีพี่น้องบ้านนี้ <c oughs> สวัสดีค่ะมันหลุดนน้ำหญ่เกลือจากมือนีทาผายุเลยอีกคนถึงมันบ่ฝนตกกรบฟูยูพี่น้องตอนออกจากบ้านมาันก็ะยุย <c oughs> ดแล่ะล่ะเพราะมาหอดปามันมาตกอีกส่วนประมาณตีสามเศษเพี่น้องตกนักอีหลี นักในหลอบปีก็ว่าได้พี่น้องน้ำออกแกงทัวโขกทั่วดอนเลยตอนนี้ดอกบางใหญ่เลยดอกไงว่านที่เห็นนรอว่านอยู่แต่ใบตงองบอ,อเข้าหาบอ,อกักรลอดตามไม้เก่าด้อพี่น้องมาี้ฝากพอยู่เกียน้ำหญยเกียดเด้อฝากพอยู่กระติมันคือเกา่อก <c oughs> าอยู่อยบอกอ๋ <c oughs> <c oughs> พอเรืออยู่พี่น้องสองสาดอกลนใช่ห้ำล่อมากในกระุู ฝนก็ลงเม็ดบ่เศร้าเด้อพี่น้องมันโดนฝนเนี่ยเห็นง่ายเนาะตเมียนเห็นง่ายุ่มโดนจิ่งน้องมานเขาทาจนเลยพี่น้องพาพายุทาพายุกับมานคือเก่าขาไรผิดนะขาขาอยู่พี่ขาอยู่พี่เออพี่ล้วเจ๊เกตส่วนใต้ย่างเดียวอีกดอกนึงยจ๊เกตดอกนั้นเปื่อยบ่ดอกนี้เปื่อยไม่ได้มาหลายเหมือดเลยส่วนขาเด้อ ขาอยู่สักหนึ่งจับสักหนึ่งก็โดนน้ำฝนลม่มลมขาใหญ่เกิบเลยอะไรอีกพี่น้องกล่องอาทิมั่วแน่เด้อพี่น้องมาเนี้ยให้อยู่หลอกขาดเม็ดแน่เนาะก็พอเรื่อยๆอยู่พี่นอ้อ,นอ,นอ,นองให้อยู่ฝนขาดจุ่มเนาะไุ่มใหเอยู่ฝนขาดเม็ดเนาะก็ลังเกี๊ยวพี่น้องตัวนี้งามเนาะหลุนเด้อพี่น้องตได้แกงบมามันเนี้ ขนาดอยู่โคกอยู่ดอนเด้อพี่น้องเบืองน้ำเอามันบลิกดอกเต็มไลแห้งน้ำโคกน้ำดอนแตกลงมาพี่น้องตกคักดีๆผลเมื่อนี่นเรียงล้างสัพี่น้อง จุ่มหนึ่งก็บพิมี์ที่เห็ดของนี่เด้อพี่น้องช่วงนี้ฝนตกหลายตกเกินเห็ดปวกกระไบไปซื้อเนาอยังแะเนาอได้บ่ล่ะได้ได้บ่ได้อยู่มึงตีละดอกนี่พี่น้องเอ้ยกินมันนกิจนปีเบิร์ดห้อยเดือห้อยถากหลายอีลีพี่น้องปีนี้จืดหน้าฝนขนาดโดนฝนอมน้าฝนเนาะ แม <Yeah. S 1> ่แกงได้อยู่ดอกพี่น้องจุ่ม mm. มันมาเนี่ยว่านมันเห็ดก่อเด้อพี่น้องจนสิหล่นตาแย่เกศมื่อนี้พาพายุฝนมาอย่างดีสิมันเห็ดอย่างแย่เกศ <c oughs> เอามันได้แกงเด้อมเมื่อนี้ <Okay. S 1> แต่ละมือเดาอะไรเด้อพี่น้องฝนตกคืน <c oughs> มุดไปฝนมาแห้งอีลีมมุดขึ้นนี่จุ่ mm hmm. มหนึ่งพี่น้องอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จมนึงมันแตจุมขี่จักตาไข่ยุ่หนอจมนึงนั่งหนํำฝนบ่หล่อมเลยมันโดนฝนลัางสัดอกนึงดอกนึงใส่จ็กตาไดู้่งามแ่งนอเนี่ตีนอ่นถาน่ายเกี่จางเดียวเลยฝนหนักเลยเมื่อคืนได้หล่มจุ่มนึ่งพี่หนอแต่ว่าเพิ่นกระเฝ่ได้นะเถูกเฮ็ดถูกดอกต้องมีเพิ่นเเฟว จะคขอ,องฝนมึงเนิ่ยมึงข้าลายบ่คึกมึกอยู่นอจุูงหัวโอ๊ยมึงเนี่ยฝนฝนแน่นขนาดครับขาใหญ่แห่งนาะดอกนึงพี่น้องหลังต่ำโอ้ยจะเหม็นเฝ้าเลยเล่มพอได้แกงเด้อพี่น้องปู่แยงมะโอยมะนี่พ่อบุ่มกับบุ่มแจ็คเกอร์พี่น้องเฮ็ดปีนี่ฝนตกหลายโต๊เกินปลายปลายฝนผลละคือปลายฤดูผลประจักษ์สีบุ่มน้อยายญเกศ ส่วนเกี่ยวเขาบ่อใดน้อมเห็ดเนาะบ่อบ่อตะละมือ,อมตาน,นี่ยตะละมือนี่บ่คือกันว่นนนานมันนางไปส่งไรกับผอยอด้อพี่น้องว่านเห็ดก่อเพงนาห่อพี่น้องออกเป็นนาเดือนหกกระโลดแฝกเนาะเพึง <c oughs> <c oughs> นาห่อหรือว่าเพิง่งศาสตร์นี่แหละแกงแฝงคือกันพี่น้องพวกติก้ยสิเกินนาเดือนหกทานพี่น้องนี่านเอาเป็นหนึ่งจริงกระตั้งของหงไส้ละแนี่ยโอ้ดอกเบลอเลยดอกนี่ เอาขึ้นกันกินกับตัมของฮงแสบคือกันลราพี่น้องฝนหลังโพดเนาะฝนตกหลายมันอย่าเปื่อยนำ้ำกูหลายอยู่ตัวละไรเนี่ยไลเลยเนาะหลายอยู่พี่น้องหมามันเฮ็ดเอินกับมันเฮ็ดทานกันยังดีสีเป็นผู้ชายแสบเด้อใน <laughs> <laughs> จุ่มๆแบบนี้กับเขา้ขาท่าอยูเ่เฮ็ดทานก็นได้จุผมน้องพี่น้องเฮ็ดทาน ทานนีทายังหาเนี่เดิมมันมว่านใส่สีแดงมานลยใส่สีดำฝนตกมาเปลี่ยนสีเลยเนายเจเกตนี่เดเต็มอยู่อู้หลายอยู่ตัวเจเกตหลายหลายลายอ๋อถือหัวมันอยู่เด้อพี่น้องเป็นเ็ดทานมาเนี่เต็มอยู่พี่พี่พี่บิ่งแม่พี่แม่นเบิร์ตพี่แย่พี่น้องเบิ่งก่อนนี่มยแม่นเบิด์มันแล้วพี่น้องมันของดำกำลังเห็นเ่ามันสีพุทธายเออมันของดำนี่ของดำมาเนี่ ดำกันดำจูมแน่ห okay น so ่ก็พ่อเอาอยู่ดำทั้งดำทั้งเต่าตีหนอโอ้ยบ่เอาแล้วยายเกศตาเจ้าตัวละดำจูมเขาท่าเจอดอกนี่โอ้ยเห็ดเด้อนี่ง้องบ่ดีบ่เห็นเลยมันแต่สีแดงมาหมันสีดำแน่บ่านนี่เอาแต่สีแดงหลายมือแล้วเนาะเสคือกันเดำก็ได้เจร้อเอาตาตัวนั้น ี่เบิ่อยดีเด้อแกงให้กินไน้เด้อเมื่อนี้โอเคแอบอยู่ได้โดนโดนกินที่น่องนกลฮึ่มมาลุยดำงามอยู่แค่ได้เคีียว์ก็ไม่สีไม่อนเบิร์ตนอกห่มนี่เนาะมันเบิร์ตตัวนี้อ๋อเขาทาอยู่พี่น้องนี่ไปบอกประมาณสีแดงมานสีดำมือนนี่เปลี่ยนสีคือกับปอมนี่หมู่ว่านแดดดีๆเนาะวันนี้ฝน เงี้ยสีพี่น้องแดดม่วงวานมันเห็ดกรอพี่น้องเอ้มันสีแดงม่วงวานนี่โอ้มันสกีออกใหม่เลยนี่ขี้แนงเบิดตัวล้วนี่เอาเป็นก้อนมันสกีอันนี้เอาเป็นกล่องยาวๆได้พี่น้อง้ยี่เกลี่ยของดำกระคักมือนนี่อ๋อมาไขดอกดำจูงไอโอ้พูดถ่ายกล่องกระแนมจนโมเห็นเลยนๆนี่เบิ่งดีๆเบิ่งบดีบ่เห็น ฮาเฮ็ดทานละบัดว่า <center> นตามสีแดงมาเนี่ตามสีดำแมนเบิร์ตเด้ะพี่โอ้โหย่างงามตัวละนั่นเานาคัารจูมบางทีกับพ่อเก็บอยู่พี่น้องเฮ็ดทานบวกดีๆตามมังหงวานใส่ปะพี่เอาถ่ายได้หน่อยเห็นอยู่วะเห็นอยู่เอาถ่ายอยู่เห็นตอนเดมีใส่ละบ่พูนด,ดอกหนึ่งแมนบ่มีหอยแทะมีแมนแมนเนาะงาวเลยบ่งาวเลย ล้างฝ้่มเอาดีๆเลยจะเกตเฝาดายเฝามานเลยเหมือนม,มาอีกล่ะ <c oughs> <c oughs> ตกดีอีลีพี่น้องเอ้ยปีนี้ตาิไดายฝนตกถิ่มซื้อแพ้ไงไว้ตกปีใหม่แน่กบฝบนตกเกินเฮ็ดกันเลยบ,บัปันได มันยังไงได้อยู่พี่น้องมันให้เดินกับมันให้ทานลำเหมือนี้เห็นว่าดำๆก็จะไปเก็บแต่บานดำๆก็เก็บจุ่มเลยแหมน่ะที่แมนเบิดทางปีเจี๊ยบเนี่ยทั้งผลก็มีบ่แมนเบิดหัวบ่ได้มันสิเหยียบมันดำแม่ทั้งดำทั้งดีดีนะนะตามแก้วสมอยู่ดอกเมือนนี่แกงแกงสมแสบอยู่เลย นกจมเจก้วจมหงส์เนาะเขาทาอยู่สี่อีกเอาอยู่บ่อน่ะไหนไหนโย่ยังจ่ออีกแมนบปดตัวนี้ฝนตกเนาะฝนตกฝนตกน้ำท่วมมนเด้อพี่น้องนี่น้ำท่วมไอ้ใบไม้มาปกมันพี่คงจะไปเหงาดีกว่าโอ้สาฝนบปิดตกหามยางงามได้เลยแมนบาเป็นยังดอกหลางเอา เก็บไปบอดได้กินเลยจเจ๊เกลือดอกหลังคือเก <c oughs> ่าเอาเต็มตาเจ๊เกตบ่นอ้อมันนี่เห็ดดำนี่พี่เจ๊เกตดอ,อกนึง<ช>นี่ยางผ่านไปดำหลายจนเขาแนมบ่เ,เห็นร้องดอกคนตัวเด้ดำก็มียังจอฟอมนะมดำแสบเด้ตกผ่านไปหวังหัน ตรงดีพะโล้เว้ดำบ่ดำซื้อหลีผอบหลีผอบทั้งสามเมนบ่นะเถาเถาบอเถาดอกนึงแกหม <Af> ูบานเนาะอื่ทั้งจุ่มทั้งบานเอาที่บ่เอาบานยังหนุ่มอยู่เนาะเมนแต่เบิดได้คันบ่มีเมนแล้วคันคันตบคันเกตอือเกิดไล่เป็นเมินเลยบบ้านเมิน นีทิดเหลือเป้อดเลยเนาะจนบานหนองมาวานมันบ่เห็นมันสมบ่เห็น้วมันดำลายนั่นไหนดองนั่ไดนบ่บ่บบ่บ่ม่บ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 ่ใหญ่บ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 าว่บ่่บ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 นบ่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 ่บ่า่บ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 ่อ่่บ่่บ่ห็นนั่เอาพี่ก่น ว่าแต่โมเห็นอือ่นยังบ่เห็นสีคือจะของจริงพี่แม่นเมิดยจะเก็พี่โอ้ยคุ่นมิแต่เห็ดตอนนั้นโยมโยมนั่นตอนน้นบานจะย่างง่ามยู่นั่นเป็นม่บานกำลังโกบพี่อีกพี่อะไรล่ะนี่เด้ ดำแหงยูหกดำปรดเดยัหงยูหกเต็มตาแฉะน้อยจะกินพี่อีกพี่แหลกว่ามันบุมีสังเกตไปขากแมนเบิดเลยพี่น้องพี่ฝนตกถือฝนตกถือกมันเลยดำดำเติมพี่แมนเบิดพี่นี่ลางก่อนนี่พี่แมนเบิดนี่เอ้ากล่องกายนอกหันกล่องกายนี่ดอกนึงเห็นบ่เห็นเอ้านี่สองดอกงามๆนี่ เห็นว่าดำกับงามอยู่เดอ้อหมดไปามาวานงามเ,เน้นเงี้ยม,มันนี่กับงามล่างออกงามหลดอันท่านไปเหมือนกันเนาะเนี่ย <laughs> มกลับมาไม่เห็นอีกเาของดำยามฝ <laughs> <laughs> ่าเ <laughs> ขึ้มนบ้านเขาขันยุ่เนาะเขาขันปังเ์อ๋อสิเต็มตาอยู่เด้อพี่น้องเห็นว่าฮาหยางยากก็ได้นะ <laughs> ได้เบิดละมันเลเฮ็ด แสบเบิดมึอนี่แสบเบิดหดนะหยางหยาว่านสีแดงมึอนี่สีดำกลุมปันไดยังหาสีดำกลุมอากาศกลุ่มๆนาอว่าหาให้ดอกดำๆำมาเเ่อีเออบพี่เออคันดำดอกใหญ่ขายุมเห็นเร็วคันดำเนีหน่อยๆดำๆหนนที่มันอ เอาแกงแสบอยู่เด้อพี่น้องเห็นทานเห็นว่าก็ได้ดำๆก็ะแสบของเธออยู่ตี่ดอกนึงไแหละมี่น้าแสบขนาดเลยตาดีครับพ่อตาดีเนาะครับตากับแนวดำๆนี่ย้อนออกมาของดำแล้วพ่อเอาสิเต็มตาเลยเด้อพี่น้องวันนี้เห็นว่าดำก็ะแสบอยู่ไปแกงขึ้นิบ้าเขาทาอยู่หน้าแนพี่น้อง โอ้ยใหญได้จักตา <c oughs> หมดได้แล้วมันโมมี <c oughs> นี่ไข่เขียวพี่น้องโอ้ยตัดบถือกา <c oughs> ว่าแต่มีดบะเขาบะคอ่อม <c oughs> น้อแม่ตัดบถือขามันจะเตือ่อเ <c oughs> นารุ่นเห็มเต็มตาพี่น้องยังพอสีแดงอีกจูอายุยั <c oughs> ยงพออยู่มีหน่อยนาอมื่อนี่ส<อ>ีแดงอีก <c oughs> ได้สีแดงม่อไห้สีแดงสีนีนน้แม่นอน ะเโจุ่มนั่งพี่น้องเศามานสีดำมานสีแดงเด้อบาทนี่ตาหาสีแดงตามหาสีแดงบาทนี่สีดำพ่อแล้วเส้นข้าวเส้นข้าวเดินพี่น้องข้าวไล่เล่มไปเล่มากอะไ้แกงหย่อนเยอะเด้อพี่น้องหยิบมาขึ้นฝังข้าวไล่พี่น้อง แดงสามเด้อพี่น้องแต่มันบดแต่มันบดแดงมันมันแดงสามอีกรอกนึงแกงใดเอาบดเด้อพี่น้องมาเนี่ย้าล่ยพี่น้องเอาไปมากม่บมันคือเก่าน่อยเกี่ยขาพี่น้องเอาไปเอามากมันเด้อพี่น้องเมืองตายเกี่ยแบบนี่จากสีดำเป็นสีแดงสีแดงสมสีดำล่ะเปมืองข้าล่กับไดเพิ่มเกือบเต็มาพี่น้องเอาไปเอามาคือว่ามันอยู่พี่นอง มันเป็นเห็จเกิดบลายปันใดอาศัยจำหฮมจำหมายใดเด้อพี่น้องคอยได้งามพี่น้องเกียกขี้ดินฝนตกมือเสาฝ <c oughs> น,นตกแข้งปวดพี่น้องเลยฝนตกแห้งมันเลยขี้ดินกระเด็นใจมั่งแน่พี่น้องคุณดอ,อกคุณแห้งคากแห้งคุณก็เลยอยู่พี่น้องโอ้ยงามแห่งดอกนี่ไม่เก็บดูลยออกงามแห่ <c oughs> งน้องมันเป็นเห็ดเท่าเกิดประกอบรเป็นแผนเด้อพี่น้อง พุนนอีกบ่อ,อ,อาแต่ดั่ววงแถวนี่รอทั่แล้วบอสร้างปี่มาจูงงามคือกันนอกตัวนั้นเ้ยมาสุดถ่ายมันสีแดงเรื่อบบไนออกมองะจูงนอิ่นนี่หมดขนไข่พ้นสีแห้แงบบองีกว่าจะเก็ยยยยย่ย หมดฟ้นไข่แซวนี่โบราณผลว่าฝ้อนนำปลาสีมาได้เลยพี่น้องยางงามสองดอกกจังได้ดอกเนาะอืแหล่ลมนักนำฝนดอกหนึ่งเบิ้งเบิ้งได้บอกรายได้อยู่เนาะอืขม้นรงแหล่เนาะขึ้ออกหน่อยแท้เนาะ ว่าออกหน่อยก็เต็มตากูเมื่อยอยู่เดอ้อพี่น้องก็ใส่จำหอม,มจำไม้ได้ละ่ะส่งขาลายไก่ที่หอดทางเมื่อยมาได้แหงมานเดอ้อพี่น้องบานจุ่มหนึ่งส่งขาลายพี่น้องจะได้เล่มทุกมือเลยยายเกดก็ได้พอพี่พอน้องร้องออนางสม้มผลงานอีกแล้วเดอ้อบ,บาทมานคือเกา่าเนาะว่าสิบัวมานเฮ็ดก้หมันคือเก่าว่าสิบัวมานหามานคือเก่าพี่น้อง ทุลักทุเลอยู่เด้อพี่น้องมือเสาคิดว่าสิบว่ได้เฮ็ดปุ๋นล่ะคิดว่าสิบว่มีคิใไปพี่น้องเบิง่งปุนล่ะฝนลงยางหนักตีสี่น้อยกเกศต,ตีสี่ลงหนักหนักนีก่รอบปีเลยล่ะพี่น้องพ่อแจงมาเริ่มขาดเม็ดก็เดินท่าออกจากบ้านมาทอย <laughs> พ่อมาหอดปลาลงอีกพี่น้องฝนน้ำท่วมทงสวมดอนเบิร์ออโลดคิดว่าสิบว่ามานเอาไปมากับมานพี่น้อง อ๋อุุอมค่าการเดินทางพาสายฝนมาอยู่ดอกพี่น้องทั้งดำทั้งแดง้างล่างสิเป็นของดำน้อลุมเลยเปิดคลิปเป็นสีแดงเปิดคลิปเป็นสีแดงแล้วก็ส่วนกลางๆก,ก็สิเป็นเฮดทานตามเบืองในคลิปหล่ะพี่น้องหลังจากออกจากเฮดทานก็นมาหมานเฮดกอดอกาง,งามๆอ๋ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง บันี้กับที่แมนเบิร์มานได้บันี้นอแมนเมื่อแล้วบ <c ười> ันนีคไม่้คือไม่อีกแล้วพี่น้องโอ้โต๊กดีค่ัฝนปีนี้ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจากไหนเนี่ยนอทั้งนี้โต๊กดีอีพี่น้องโดยเฉพ,พาะเมื่อคืนนี่ในรอบป,ปีเลยนักทั้งนักมากเมื่อคืนนี่เส้นทางเดินทางกลับบ้านนี่ครับคอยเบิงน้ำคนสองปลาพี่น้องเพราะตอนมานไนนกลสีขาดล่ะขากลับทำเป็นขาดกับคำบ่ได้ยคอยคอยล่อหลุ่นพี่น้องตอนกลับ เอาเชิญชอบวิดีโอยังได้ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งเพื่อรับการแจง้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่งปลาคนส่งปลาขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมพาสายฝนมากระมนันคือเก้าพี่น้องเมื่อนี้เอายายเกตสวัสดีค่ะปลานี่มิแตยายเกตละมานพี่น้องเอ้ยพ,พี่กดพ,พี่น้อง ที่เคยมาปลาแถบนี้กอยาหาว่าเด้อพี่น้องมันออกบัวลายดอกออกบางหฮมบางหมอง่องศสยชำนานปลาจำหฮมจำไม้ได้ละพี่น้องคอยได้พ่อกแกงเอาคอยลอหลุนน้ำกันไหมพี่น้องเบิ่งเส้นทางเดินทางกลับนำ้ำว่าสิกับได้บอ่อเบิ่งวา่าฝนหนักขนาดไดเหมือเมือเสาเมือคขึ้นนี่เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้สวัสดีครับเส้นทางเมือเเสาน้ำหล่นเลเด้อพี่น้องเต่ามีแต่หนออ โอ้ยบางแนวมันไหลได้ขนานันนี่รกอขาดพี่<อ>น้องเร่าย่างนักเลยฝนยงเป็ปหนาขาดเนี่ยนีรอปีเลยพี่น้องอนักอีลีพี่น้องเต่านี่เข็นทังขึ้นป้านี่เกือบขาดน้ำล้นแถวหลังคู่ไอ้บอกนี่น้ำล้นเลยเมื่อเต่านี่ตอนนี้ลดแล้วแต่รูปบอขาดพี่น้อง